คือเฮ็ดนามันก็มีแต่ขาดทุนครับ พร้อมได้ลงทุนครับ ผมก็ได้คิดว่าจะจั่งใดน้อสิได้เป็นมรดกให้แก่ลูกแก่หยังในอนาคตต่อไป ก็ได้คิดว่า เราต้องเปลี่ยนเฮ็ดแนวใหม่ ผมก็เลยมาศึกษาว่าที่นาผมหม้องนี้มันสิเหมาะสมก็คือบักพร้าวนี่แหละครับ เพราะว่าบางยามน้ำท่วมมันก็ท่วม บางยามแล้งมันก็แล้ง ก็ได้คิดว่าเฮ็ดบักพร้าวนี่ล่ะที่มันสิทนได้เบิดทั้งน้ำท่วมทั้งแล้ง แล้วมันสิเป็นแก่มรดกให้แก่ลูกได้ พอดีลูกผมก็สิได้เรียนหนังสือจบมาก็สิมีอนาคตเฮ็ดต่อไปแก่ลูกแก่หลานเรา ก็ได้ปรึกษากับลูกชายนี่แหละครับ ว่าเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจากนามาเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม คือตลาดบ้านเรามันก็ยังหลาย เทิงพ่อค้าก็มาถามซื้อทุกมื้อครับเรื่องบักพร้าวนี่ ผมก็เห็นว่าบักพร้าวนี่แหละครับที่เป็นอนาคตแก่ลูกได้ครับเฮ็ดแล้วเราก็ลงทุนแค่ปีหนึ่งปีสองนี่ครับ ปีต่อไปนี่มันก็ออกดอกแล้ว มันเป็นทลายเนาะครับเนาะ ทลายมันก็เป็นหน่วยเฮาบัดมันก็อยู่ได้อีกประมาณสิบเดือนเราก็ได้เก็บก็แค่สามปีครับ หลังจากสามปีมานี่เราก็ได้เก็บบักพร้าวที่เก็บแต่แรกก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพิ่มจากที่แรกก็ร้อยหน่วย เดือนหน้าก็สามร้อยเป็นห้าร้อยถึงสองพันลูกเลยครับ ช่วงนี้ก็ฮอดสามพันสี่พันหมดแล้วครับ เพราะว่าเขาได้เฮ็ดเทื่อเดียวครับ ปีหน้าก็บ่ได้จ้างปลูกอีกครับ คือจ้างปลูกแต่ปีแรกครับ
ก็ขอฝากว่าปัญหา
ค่ะ
ที่แบ่งปันความรู้ไปนี่ครับก็เกิดจากเบิ่งพ่อกับแม่นี่แหละครับเฮ็ดนามาตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นการเป็นหนี้
จ้ะ
การที่เราบางเทื่อหลายๆคนบอกคันปลูกหลายๆบักพร้าวมันสิเป็นจั่งใดผมว่าตลาดมันมันใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเรามีสิทธิ์ที่ต่อรองราคาได้
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ภาคอีสานหลายๆคนเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่แห้งแล้งไปได้ยินภาคอีสาน
ค่ะ ค่ะ
ปลูกบักพร้าวก็สิบ่หอม
ค่ะ
ก็สิบ่มีได้ผลผลิตครับ
ค่ะ
แต่ผมบอกว่ามันสามารถเฮ็ดได้ให้มาเบิ่งที่สวนก็ได้คันบ่เชื่อนะครับว่าก็เป็นพื้นที่นาที่มันแห้งแล้งนี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็สามารถจัดการบริหารจัดการได้
ค่ะ พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนเพิ่นมาเบิง ข้าวก็มีในนา ปลาก็มีในน้ำ มันสิแล้งดอกบ่อนใด สวนบักพร้าวน้ำหอมหน่วยโอนโตนเอนเตนอยู่แบบนี้ มันสิแล้งบ่อนจั่งใด อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปที่สองค่ะ สำหรับสวนมะพร้าวน้ำหอมโอเคฟาร์ม แห่งผาน้ำย้อย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สาวน้ำยืนพาพี่น้องมาเบิงสวน มาเบิงศึกษาวิธีการปลูกการดูแลไปแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งพี่น้องในสวนนี่ ระบบการจัดการน้ำพี่น้อง น้ำในสวนต้องเพียงพอ จังสิเห็นหน่วยงามๆแบบนี้ เดี๋ยวมาตามไปศึกษาวิธีการเฮ็ดระบบน้ำว่าน้องฮอตเจ้าของสวนใส่ระบบน้ำแบบใดแน่นะคะ เดี๋ยวตามมาเบิงมาอ่อนซ่อนไปนำกันค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สองที่สวนบักพร้าวชื่อสวนว่า
โอเคฟาร์มครับผม
โอเคฟาร์มนะคะของน้องฮอตค่ะ
อือฮึ ครับ
อยู่ผาน้ำย้อย
ครับผม
ร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองสาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิ่งการจัดการสวน โดยเฉพาะในเรื่องราวของระบบน้ำพี่น้อง การปลูกมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
น้ำถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ครับผม
ค่ะสำคัญส่ำใด
ก็เป็นหัวใจสำคัญ
น้องฮอต
ถือว่าที่สุดที่เราสิวัดกันว่าเราสิได้ผลผลิต
ค่ะ
หลายปานใดก็คือมีน้ำให้บักพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ล่ะหลายๆคนอาจสิมองว่าเรามีแหล่งน้ำที่ดี ที่จริงเราแหล่งน้ำเราเนี่ยมีจำกัดนะครับ
ค่ะ
เราดูดจากบาดาลทั้งเบิดเลยในสวนเรา
ค่ะ อือฮึ
ข้างๆเป็นพื้นที่นาแห้งแล้งที่สามารถที่เบิ่งได้เปรียบเทียบได้นะครับ
คือ คือถ้าขับรถผ่าน
ครับผม
หม้องนี้จะคือแหล่งโอเอซิสเลยค่ะพี่น้องคะ
ครับผม
คือจะเขียวชอุ่มอยู่หม้องนี้
ครับผม
แต่ว่าข้างๆจะเป็นทุ่งนาเบิดเลย
เป็นทุ่งนาครับ
จ้ะ
เป็นดินแข็งๆเลยข้างๆครับ
จ้ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะนั่น แล้วนาก็แห้งอยู่จั่งซั้น
แม่นครับ
ข้างๆ
ครับ
ก็จะมีหม้องนี้ที่มีน้ำเนาะ
แม่นครับ
จ้ะในสวนซึ่งน้ำเกิดจากน้ำบาดาล
น้ำบาดาลครับ ดูดขึ้น
อ่าโทษนะคะเราเจาะบาดาล
เราเจาะสองบ่อครับ
สองบ่อ
ครับ
อยู่
มีหน้าสวนแล้วก็ท้ายสวนครับ
อ๋อตำแหน่งเจาะบาดาลนะคะพี่น้องจะมีอยู่สองหม้องคืออ่าหน้าสวนแล้วก็ท้ายสวน
ครับ ครับผม
ค่ะปัตตานีระบบน้ำเราเฮ็ดจั่งใดแหน่คะ
ระบบน้ำนี่เราแบ่งออกเป็นสองระบบนะครับ มีระบบภาคพื้นนี่ครับ ตรงทรงพุ่มบักพร้าว แล้วก็ระบบคลองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เห็นนี่ครับ เราบ่แม่นว่าเราใช้ท่อ พี วี ซี ใช้ต้นทุนหลายนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยผมก็จะบอกการเฮ็ดเกษตรเราต้องลดต้นทุนให้มันได้
ค่ะ
เราก็ประยุกต์เอาครับ
เฮ็ดจั่งใดคะ
เป็นสายเมนหลักเนี่ยครับ
ค่ะ
เราใช้สาย พี อี นะครับหนึ่งนิ้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วก็ข้อต่อของงอเนี่ย พี วี ซี มันจะถูกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคันเป็นข้อต่อของงอของ พี อี มันจะแพง ดังนั้นนี่เราสิสลับกัน
ค่ะ
แล้วก็มาประยุกต์นะครับ
อืม ค่ะ
ประยุกต์แล้วก็หลายคนก็ถามว่ามันสิเอิ้นเป็นสปริงเกอร์หรือว่าน้ำหยดบ่ ที่จริงมันก็คือบอกว่าบักพร้าวเนี่ยการให้น้ำที่ดีที่สุดเนี่ยถึงว่ามันมีหน่วยก็สร้างครับที่มันดกเนี่ยย้อนว่าเฮาให้น้ำทรงพุ่มมันนำเพื่อที่มันจะสังเคราะห์
อืม ค่ะ
ธาตุอาหารให้บักพร้าวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คันเอาให้จุดเดียวรากบักพร้าวมันก็สิไปกระจุกอยู่จุดเดียวครับคันเป็นน้ำหยด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเฮาให้ทั้งคลองแล้วก็ให้ทั้งทรงพุ่มนำ
อ๋อค่ะ
หลายคนก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่ให้เรือคือยังภาคกลางครับเรือปล่อยน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยากให้อยู่ครับจังซั่น
ค่ะ
แต่ว่ายามเฮาให้เทื่อเดียวน้ำเฮาบกเบิดเลย
อ๋อ
น้ำเฮามันมีจำกัดนะนะครับ
โทษนะคะคลองนี่ลึกประมาณจักเมตรคะ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ บ่ถึงเมตรครับ
โอ้ น้ำเหลือบ่ถึงเมตร
แม่นครับ
อ๋อมิน่าล่ะ
น้ำมันมีจำกัดครับ
ค่ะ คือขุด ขุด ขุดลึกประมาณเท่าใดคะจริงๆจริง
สามเมตรครับ
ๆ ขุดลึก สาม เมตร
ครับผม
แต่ว่าน้ำ ระดับน้ำตอนนี้เหลือประมาณเมตรกว่าๆ
ประมาณไม่ถึงบ่ถึงประมาณนะเออประมาณเมตร
หรือบ่ถึงเมตร
ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละครับได้อยู่ครับ
อาประมาณเมตรหนึ่งอ๋อ
ครับ
จ้ะ ๆ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้
ใช่ครับ สลับกันไป
ช่วยอีก
ซอยอีกส่งพุ่มมันนำครับ
อืม
เพื่อที่จะได้ผลผลิตในช่วงหน้าแล้งนะครับ
คือเราให้แยกออกไปจั่งซี้บ่คะ
แม่นครับ เพื่อจะล่อรากของบักพร้าวนี่ครับ แล้วก็การเจริญ
อ๋อ ค่ะ
ดูดดูดซับธาตุอาหารในดินเนี่ยครับ ให้หน่วยมันนะครับ
ค่ะ
ให้มันเพียงพอ
ค่ะ
เราจะให้เป็นทีละแถวนะครับเราวางระบบน้ำเป็นระบบว่าเราก็ใส่คนเนี่ยครับย่างเปิดเป็นแถวไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะได้ความชุ่มชื้นของของต้นมะพร้าวนำนะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ เราจะให้โดนปานใดคะ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งค่ะ
ประมาณครึ่งมื้อครับ ครึ่งมื้ออย่างครึ่งหนึ่งเราก็ให้ครึ่งมื้อนี่ก็ครึ่งมื้อมันก็สิพอดีครับ
อ๋อ ปล่อยไว้เลยครึ่งมื้อแบบนี้
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อ นี่ให้ทุกมื้อหรือว่าให้สัปดาห์ละจักเทื่อคะแบบนี้
เราสิให้แค่อ่าคลองที่อยู่อยู่อยู่หน้าคลองแล้วกับหลังคลองที่มันติดกับทุ่งนาครับ อีกระบบหนึ่งเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งผมบ่ได้ใช้ระบบน้ำแบบนี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ในตรงกลางนะครับ
นี่เฉพาะคลอง
คลองข้างๆที่มันบ่
คลองข้าง
บ่มีน้ำอะนะครับ
สองคลองข้างแค่นั้นอ๋อ
แม่นครับ
คือตรงกลางจะบ่ได้ใช้ระบบนี้นะคะพี่น้อง
ครับผม
นี่หม้องนี้จะใช้แค่ที่รถแล่นเนาะ
แม่นครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำให้บักพร้าว
<chuckles> มันบ่มีน้ำหม้องกลางอ๋อ
ครับผม
จ้ะ
ครับ
ก็จะเป็นระบบนี้ อะ
เวลามันเกิดปัญหาว่าน้ำมันบ่ไหลแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่ที่เราบ่ใช้สปริงเกอร์ต้นทุนมันสูงหนึ่งสองเวลามันเกิดปัญหามีขี้เหงื่อหรือว่ามีมดมีหยังเข้าไปอัดรูอะครับ มันก็บ่ไหล
ค่ะ ค่ะ
ปัญหามันแก้ยากคันจั่งซี้เราแค่หมุนเราเจาะสว่าน
อ๋อ ค่ะ
เจาะให้มันพอดีกับน้ำนะครับ
ค่ะ
เนี่ย แล้วก็เราก็สูบใส่คันมันมีขี้ฝุ่นเราก็เคาะออก
ค่ะ
แล้วก็เราก็หมุนใส่
อ๋อ
อ่า
ก็แค่เจาะให้น้ำเขาผ่านออกไปแบบนี้แค่นั้น
แม่นครับ เท่านี้ครับ แต่ละมื้อเราก็แค่งานเราก็คือ
อ๋อ
เบิ่งว่าหม้องใดมันตันเราก็มาแค่เคาะ
ค่ะ อืมค่ะ
แค่นั้นครับ นี่
เฮ็ดง่าย ๆ เลยค่ะพี่น้องคะ
ครับ แต่ว่าสายเมนเราเป็น พี อี นะครับ
ค่ะๆ
เพราะว่าคัน พี วี ซี มันราคาครึ่งต่อครึ่ง
ค่ะๆ
ดังนั้นเราต้องประยุกต์ให้มันลดต้นทุนที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ให้แบบนี้นะคะนี่
เราต้องให้สามสามหม้อง คันน้ำหยดมันก็ดีอยู่ครับ
ค่ะ
น้ำมันก็สามารถที่จะใส่ได้ได้ได้หลายต้น แต่ถามว่าการสังเคราะห์แสงน้ำมันก็สิบ่พอต่อบักพร้าว
ค่ะ
เราอยากให้มันดกเราก็ต้องให้น้ำทรงพุ่มมันนำครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปนะคะ ทุกต้น
ครับ
ๆไป
ทุกต้นครับ
ค่ะ นี่เฉพาะ อ่า คลอง เขาเอิ้นว่าคูแม่นล่ะเนาะ
คลอง อ่า ตรงคูคูทางรถเข้า
คูขอบอ่า
คูขอบมัน
เรา เราจะมีทางรถเข้าอยู่
อยู่ทางเดียวครับ
อยู่ทางเดียวอ๋อ
ครับ
จ้ะๆ
นี่มันตันเอาก็
เนี่ยอ๋อ เขาบ่พุ่งออกมา เราก็มาเคาะ
มันมันสิมีอิหยังมาตันมันข้างในครับ
อา ก็ล้างซะ
ครับ
เนาะ ทำความสะอาดน่ะ เขาก็พุ่งแล้วน่ะ
แม่นครับ เท่านั้นแหละครับ แต่คันเป็นสปริงเกอร์มันก็
อ๋อ
ปัญหามันจุกจิกและแก้ไขยากนะครับการจั่งซี้เราก็ประยุกต์
ค่ะ อืม น่ะ พอเขาบ่พุ่งเนาะ เราก็มาเคาะมาล้าง
แม่นครับ เราก็ล้างก็แล้ว
อาจจะมีมดมีหยังเข้าไปอยู่ในหั้น
แม่นครับ
อ๋อ จ้ะ
มันก็สิเป็นจั่งซี้
น่าน เห็นบ่
นี่
ค่ะ อา เขา
<laughs> ตอนนี้เรามีโซลาร์เซลล์นะครับบ่ได้มีไฟฟ้านะ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนบอกโอ้เราต้องเสียค่าไฟค่าน้ำคือเราบ่มีเลย
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งเบิดในสวนเรา
อืม ค่ะ
อ่าระระบบน้ำเราแม่นบ่ครับก็สิมีระบบแท็งก์น้ำที่ความสูงอยู่ประมาณเก้าเมตรของเรานะครับหรือว่าเก้าบาร์นี่ก็สิสามารถที่ส่งภาคพื้นได้นะครับ
ค่ะ
ภาคพื้นได้เราก็ประมาณสูงหนึ่งเมตรก็ประมาณส่งภาคพื้นประมาณสิบเมตรแม่นบ่ครับนี่มันประมาณสองร้อยเมตรเราก็เลยเฮ็ดเป็นเป็นพักเป็นพักเราเลยบ่ปล่อยพร้อมกันเบิดนะครับ
จ้ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือระบบแรกที่เราเบิ่ง
ค่ะ
เป็นระบบสปริงเกอร์ผสมกับน้ำหยดนั่นล่ะครับ
ค่ะ จ้ะ
เอิ้นจั่งซี้ดีกว่าผมก็บ่รู้จักสิเอิ้นจั่งใดเพราะว่า
จ้ะ <chuckles>
เราคิดแบบของเรานะครับ
จ้ะ
แล้วก็อีกระบบคลองหลายๆคนถามว่าน้ำในคลองมันมันสิมีพอเบิดปีบ่
ค่ะ อา แม่น
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเจาะน้ำ
จ้ะ
อยู่ข้างหน้านะครับเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยเลี้ยงในคลองได้ตลอดทั้งปีเพื่อที่บักพร้าวก็สิได้ผลผลิตในในตลอดทั้งปีนะครับเนี่ย
อืม จ้ะ จ้ะ
เราก็สิดูดขึ้นมาเนี่ยของโซลาร์เซลล์นี่ครับ
ค่ะ อ๋อ
ดูดมาพักนี่ดูดน้ำขึ้นมานี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ว่าคลองตัวใดมันแห้งมันลดเฮากับสามารถที่จะเปิดตัวนี้จะเป็นบ่อพัก
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปบ่อที่เฮาต้องการอยากให้น้ำมันมันไหลนะครับ
อ๋อ
นี่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับมื้อนี้แดด
จ้ะ
แดดมันอ่อน
ค่ะ
มันก็ไหลคอย
ค่ะ
แดดแห้งก็ไหลเต็มตัวนี้
อืม ค่ะ ๆ
แม่นพอมันไหลมาบ่อพักนะครับมันก็สามารถที่จะไปบ่อที่หนึ่งหรือคลองที่สองได้
ค่ะ ค่ะ
และประโยชน์ของของเฮาปล่อยน้ำจากโซลาร์เซลล์นี่ครับก็คือการให้ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ปุ๋ยบักพร้าวนำนะครับ
อ๋อ
เวลาผมมีน้ำขี้หมูแม่นบ่
ค่ะๆ
เวลาผมไปดูดมา
ค่ะ
หลายคนถามว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดใส่จั่งใดน้ำต้นบักพร้าว
ค่ะๆ ค่ะ
ต้องจ้างคนงานอีกบ่ผมบอกว่าบ่บ่ได้ใช้เลยก็คือว่าเฮาก็มาปล่อยใส่นี่ครับได้น้ำขี้ขี้หมูขี้ขี้ปลามาแม่นบ่ครับก็มาปล่อยน้ำใส่นี่เลย
อ๋อ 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 เรามาปล่อยลงนี่เลย
ปล่อยเสร็จปั๊บเฮาก็เปิดจากน้ำโซลาร์เซลล์ตัวนั้น
ค่ะ
เพราะว่าเฮาคำนวณแล้วว่ามื้อหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่ส่งน้ำฮอดพุ่นเลยเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นคูน้อยๆไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อที่จะส่งน้ำแล้วก็ส่งปุ๋ยไปนำ
อืม ค่ะ
มันก็สิผสมปุ๋ยไปนำมันก็สิไหลฮอดพุ่นเลย
อ๋อ ค่ะ
ต่อมื้อหนึ่ง
เรา เราเอาน้ำขี้หมูขี้หยังมาไว้นี่ มาลงนี่
ลงนี่เลยครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำ เขาก็จะพาไปเองเลยอ๋อ
พาไปเองเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือการใส่ปุ๋ยของผม
ค่ะ นี่คือคลองกลางนะคะพี่น้องคลองน้อย
คลองกลางครับ
คลองตื้นเนาะ
แมนครับ
ไว้ท่าให้น้ำกับใส่ปุ๋ย
แมนครับ
อืมที่
ตัวนี้ก็สิเป็นตัวส่งน้ำส่งปุ๋ยให้บักพร้าว
ค่ะ แล้วในแต่ละร่องแบบนี้ ใน ในส่วนนี้ก็สิบ่ต้องใช้ระบบ คือจั่ง
อ่า คือจั่ง อ่าทางเข้า
คือจั่งอยู่ทางเข้าอ๋อ
อ่าคือจั่งคูข้างๆครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็ เราก็เอาออกเบิดล่ะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้ระบบนี้แทนบัด
อ๋อ จ้ะ
แม่น
ก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
โอ้ สุดยอดแรงค่ะพี่น้องคะ
เราก็เปิดใส่ตัวนั้นเต็มแล้ว เราก็มาเปิด
ค่ะ
มื้ออื่นเรามาเปิดตัวนี้ มันเดี๋ยวมันก็ซึมลงไปเอง
ค่ะ
น้ำมันก็เลยอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่น
พู้น เพิ่นไปเบิ่งแล้วพู้นนะคะ
<laughs> นี่เราปล่อยใส่ตัวนี้เห็นบ่ครับ
นี่ๆๆอ๋อ
มันก็สิฮอดพู้นล่ะครับ
จะเต็มเลยแม่นบ่
เต็มเลยครับ
นี่มื้อนี้ปล่อยตัวนี้
ปล่อยตัวนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
เราก็เปลี่ยนกันไป
นี่คือคลองกลางนะคะพี่น้องคะนี่
นี่
ระหว่างคูเนาะเอิ้นคูนี่
ครับ คูครับ
ที่ปลูกบักพร้าวนี่นะคะ ปลูกคู่ไปแบบนี้สลับฟันปลา แม่นบ่คะ
ครับผม
ค่ะ ปลูกคู่ไป แล้วน้องก็ปล่อยน้ำ มื้อนี้ปล่อยคลองนี้
ปล่อยคลองนี่ครับ
ค่ะ มีปุ๋ยมีหยัง
เราก็เอาใส่นี่เบิดเลยครับ
ก็ เอาลงนี่ อา
มันก็สิไหลไปพู้นเลย
ค่ะ
เราต้องเฮ็ดเป็นขั้นบันไดไงครับ แบ่งน้ำเป็นขั้นเป็นขั้นไป
ค่ะ อ๋อ จะเป็นขั้นบันไดแม่นบ่คะ
แม่นครับ
อืมค่ะ
ตัวนี้
เขาก็จะไปโน่นเลย
ก็ไปถึงนู่นเลยครับ
อ๋อ จ้ะพี่น้อง
อืม
บักหอยก็หลายค่ะ
ครับ
<laughs> ในคลองน้ำบักหอยก็หลายพี่น้อง อ๋อ ก็จะสลับไปแบบนี้
ในคลองเราก็เลี้ยงปลาครับ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ ตัวนี้จะเป็น ก็มีรายได้จากปลานำครับ แต่ส่วนหลายเราไว้กินในครัวเรือน
ค่ะ
ยามพี่น้องมากินข้าวปลาครับ พี่น้องหลาย
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นปลาสลิด
อ๋อ
ปลานิล มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็สิเป็นปลา
อ๋อ
ปลาพวกปลา ปลาอีสบ ปลา ปลาที่มันกินพืชนะครับ ที่เราเลี้ยงครับ
ค่ะค่ะ เลี้ยงปลานำพี่น้องคะนั่น
ครับ
ถ้าจะเลี้ยงขายก็ได้
ขายก็ได้ครับ
แต่ส่วนใหญ่เรา
เราไว้กินเองนะครับ
เอาไว้กินเอง <laughs> เพื่อหมู่ <chuckles> เลี้ยงเพื่อหมู่ค่ะพี่น้อง
ไว้กินเองครับ ยามไผมาเยี่ยมเราก็ ครับ ครับ
โอ้ สุดยอดนะคะพู้น
ครับ
โอ้ ดกหลายพี่น้องเอ๊ย แล้ววิธีการยามเราตัดบักพร้าวล่ะคะบัดตานี้
วิธีตัดบักพร้าว
เรา ค่ะ
อ่า ตัวนี้พ่อค้าหรือว่าคนที่ต้องการบักพร้าวอะครับ เขาสิมาตัดเอาเองเขา
ค่ะๆ
เพราะว่าบางคนเขาไปเฮ็ดไอติม บางคนเขาไปขายผลสด บางคนเขาไปเฮ็ดขนมครับ
ค่ะ
เขาก็สิมีเนื้อหนึ่ง เนื้อชั้นครึ่ง เนื้อสองชั้น
ค่ะ
เขาก็สิมาเลือกเอาของเขานะครับ
อ๋อ มาเลือกเอาเอง
แล้วก็เขาตัดแล้วก็ถิ้มลงคลองครับ
อ๋อค่ะ
ลากไปก็สิมีคนลาก เราก็แค่ท่านับ
อ๋อ
เท่านั้นครับ แม่น
อุ๊ย คือดีแท้พี่น้องคะ
เราก็จะถิ้มลงน้ำเลย
อ๋อคือตัดเป็นแซงมันหนักอะเนาะ
ครับ
แซงหนึ่งแซงหนึ่งเนาะ
มันหนักครับคันเราแบกมามัน มัน มันประมาณเกือบสองร้อยแปดสิบเมตรนะครับความกว้าง
ค่ะ
ความยาวมัน
ค่ะ ก็
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้คลองเนี่ยให้เป็นประโยชน์ลงยงคลองข้างครับ
โยนลงคลองเลย เชือกลากไปเลยอ๋อจ้ะ
เชือกลากครับ ก็สิมีคนตัดคนหนึ่ง คนลากคนหนึ่ง เราก็มานั่งท่านับว่าจักหน่วยเท่านั้นครับ
อ๋อจ้ะ สุดยอดค่ะ
<laughs> แต่ละช่วง
จ้ะ มะพร้าวน้ำหอม อ่า แล้วมีหวาน
ครับ
หวานก็ถือว่าเป็นหวานแบบ
หวานเฮานี่เฮาสิคานคันเฮาส่งลงนะครับเนาะ
ค่ะ
อย่างภาคกลางเขาไปส่งลงนี่เขาต้องเช็คความหวานนะครับแต่ละสวนอาจจะถึงห้าถึงหกที่เขาเขาแบ่งกันนะครับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
คันของเฮาเนี่ยเฮาบ่แม่นน้ำกร่อยของเฮามันเป็นน้ำจืด
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่สิช่วยให้บักพร้าวหวานก็คือเฮาต้องใส่เกลือ
ค่ะ อ๋อจ้ะ
ใส่เกลือในในในอย่างละกำนี่แหละครับให้บักพร้าวในทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ
ให้ความหวานแต่ถามว่าสวนผมบ่ได้ใส่เกลือผมเน้นเน้นให้ปุ๋ยมากกว่าปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักของผมนี่แหละครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเพราะว่าจังใดผมเคยใส่ล่ะครับมันก็หวานอีหลี
อือฮึ
หวานจนผมรู้สึกว่าแต่ผมก็ขายได้ราคาเก่าแต่ว่าต้นทุนที่ผมไปซื้อเกลือเนี่ยเบิดสวนเนี่ยผมใส่อยู่ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่น กว่าบาท
อ๋อ
แต่ละเที่ยว
คือ คือต้นทุนเราแพงขึ้น
แม่นครับแต่ราคาเขาขายได้เท่าเก่า
ค่ะ จ้ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็สามารถที่จะมันมีความหอมอยู่แล้วนะครับเสน่ห์ของมัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยหวานเนี่ยมันหวานหวานบ่จำเป็นต้องหวานธรรมชาติครับแม่น
ธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ บ่จำเป็นต้องหวานจนเวอร์เออ
ตรงนี้ ครับแต่เขาก็ใส่เกลืออยู่ครับหนึ่ง
จ้ะ
การใส่เกลือประโยชน์หลายๆคนก็บอกว่าเฮ็ดให้ลูกดกมันก็บ่ได้มีส่วนเกี่ยวปานใดครับ
ค่ะ
ตามงานวิจัยเขาบอกว่ามันก็สิเฮ็ดให้ความหวานครับรสชาติสองก็ไม่ให้ให้มะพร้าวติดเนื้อด้วยครับในช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้ซอยครับ
ค่ะ
ซอยมะพร้าวที่เขาเปิดมามันโป๋มันมันบ่มีเนื้อ
ค่ะ
นั่นมันขาดความแคลเซียมของเกลือของของอีหยังนำครับแม่น
ค่ะ เราก็เลยใส่เกลือแค่ประมาณกำหนึ่งบ่คะ
ธาตุอาหาร ครับผม
อ่าต่อต้น
ในช่วงแรก
ต่อต้น
ครับผมต่อต้นครับ
อ่า ประมาณปีละกำต่อต้น หรือจั่งใดคะ
อ่าเป็นเป็นแต่ละชุดครับแต่ละเดือน
อ๋อแต่ละชุดหลายกว่า
แม่นครับแต่ละเดือน
อ๋อ แต่ละเดือน
เวลาเราตัดมะพร้าวใช่ไหมครับมันจะออก
ค่ะ อืม
ปีนี้มันอ่าชุดแรกนี่เขาตัดทิศเหนือ
ค่ะ
อ่าชุดหน้าเขาตัดทิศใต้มันก็สิวนไหมครับมะพร้าวมันสิออกวนกันไปไหมครับเขาก็สิตัดไล่เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ
ค่ะ อืมถ้ามีการตัดออกจั่งซี้ เราก็จั่งใส่เกลือจักเทื่อหนึ่งจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
อ๋อ จ้ะนี่คือแท็งก์น้ำที่เรากระจายน้ำไปในสวนแม่นบ่คะ
การให้ ครับผม
อ๋อ นี่จ้ะ เฮ็ดพักไว้แบบนี้
ครับผมเขาสิมีอยู่สองถังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถังหนึ่งก็คือว่าเราไว้ใช้ในครัวเรือน
ค่ะ
พอมันเต็มถังแรกเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเราบ่มีไฟฟ้านะครับมันก็ค่อยล้นไปถังที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ถังที่สองนี่ก็สิไปรดตามต้นมะพร้าวนะครับ
อืมค่ะ
เวลายามกลางคืนหรือว่ายามเราใช้ใช้ในครัวเรือนอย่างรดผักรดหยังมันก็ใช้ถังแรกนะครับ
ค่ะ
มันก็เบิดเบิดมื้อนี่มันก็บ่เบิดนะครับมันก็เพราะว่ายามมื้อเช้ามันก็เฮ็ดงานคือเก่า
ค่ะ ค่ะ ใช้โซลาร์เซลล์นะคะพี่น้อง
ครับผม
อยู่นี่บ่มีไฟฟ้านะคะ
บ่มีไฟฟ้าครับ
บ่มีไฟฟ้าพี่น้อง
<chuckles>
แต่จัดการสวนผู้ลางคนอาจจะบอกว่า บู๊ย เพิ่นคือสิเสียค่าไฟหลายเติบเนาะแต่ละเดือนนี่
ครับ ครับ ครับ
บ่ บ่ได้เสียในส่วนนั้น แต่ก็ติดตั้ง อ่า แผง
แผงเอาเองเบิดครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคันมาโอเคฟาร์มนะครับยินดีที่จะมามาให้ความรู้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในเรื่องเฮ็ดโซลาร์เซลล์หรือว่าเรื่องใดที่ที่เราก็อาจสิบ่ได้จบด้านนั้นมาแต่เราเฮ็ดเอาเองเวลามันเกิดปัญหาเฮ็ดสวนเนี่ยเราก็รู้ว่าตัวใดมันแก้ตัวใด
อืม ค่ะๆอะฮะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถแก้เองได้บ่ต้องไปจ้างบ่ต้องไปพึ่งคนอื่นนะครับ
นี่เราเฮ็ดเองบ่คะ
เฮ็ดเองเบิดครับตัวนี้เฮ็ดกับพ่อนี่ครับคุณพ่อ
อืม สุดยอด สุดยอดพี่น้องคะ
ตัวนี้
เฮ็ดเองเบิดว่าซั้นนะคะ
เฮ็ดเองครับตัวนี้
ใช้ต้นทุนหลายบ่คะแบบนี้
ต้นทุน
ค่ะ ในการเฮ็ด
ก็ครึ่งหนึ่งของคันเราไปจ้างช่างก็ครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครึ่งต่อครึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ
ครึ่งต่อครึ่ง
ค่ะ ครึ่งต่อครึ่งพี่น้องค่ะ นี่เฮ็ดเอง
ครับ
สามารถให้ความรู้หม้องนี้ได้
ลดต้นทุนได้ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจก็จั่งติดต่อเข้ามากับน้อง
ครับ ครับ
อ่า เรามีเพจ เรามีหยังให้ติดตามบ่คะ
อ๋อเพจเราก็โอเคฟาร์มครับ พิมพ์ภาษาไทยนี่แหละครับ
ค่ะ
โอเคฟาร์ม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็สิมีความรู้ ส่วนหลายก็สิเป็นความรู้ในการปลูกบักพร้าว
จ้ะ
เป็นเวลามันเกิดปัญหาก็สิมีคนมาขอคำแนะนำในในเพจนะครับ เราก็ตอบปัญหาไปส่วนมากครับ
ค่ะ ก็จะอยู่ในเพจนั้น
อยู่ในเพจครับ
ค่ะ พี่น้องสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมกับเพจของโอเคฟาร์ม
ครับ
สวนมะพร้าวนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ผาน้ำย้อยร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ แต่นี่ระบบการจัดการเพิ่นสุดยอดแรงพี่น้อง
<chuckles>
เราเห็นระบบการจัดการสุดยอดแบบนี้ เห็นหน่วยบักพร้าวดกๆแบบนี้
ครับ
มีปัญหาแหน่บ่คะเฮ็ดสวนบักพร้าวบัดนี้
โอ้ ปัญหานี่
จ้ะ
ตอนเฮ็ดนี่ ปัญหานี่หลายนะครับ ค่อนข้างหลาย หนึ่ง เราเป็นเกษตรที่บ่เคยเฮ็ดเกษตรเลย
ค่ะ
เป็นเกษตรที่ปลูกแต่เคยเฮ็ดแต่อย่างเดียวมาครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยปัญหาบักพร้าวเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะมีทุกช่วงอายุของมันครับ
ค่ะ
แต่ว่าคันเราไปเปรียบเทียบเอาความรู้ของภาคกลางครับ ที่เขาปลูกอยู่แหล่งของเขาอะ
ค่ะ
มันสิคนละปัญหากันนะครับเพราะว่าพื้นดินพื้นที่มันบ่คือกัน
ค่ะ อืม จ้ะ จ้ะ
ปัจจัยหลายๆอย่างที่มันเกิดปัญหาภาคอีสานอาจสิบ่ได้แก้คืออย่างภาคกลางนะครับ เราต้องหาวิธีแก้ด้วยด้วยภาคภาคอีสานของเรา
อืม ภาคอีสานเรา
ครับ
ปัญหาอย่างหลักๆนี่คือ คืออิหยังแหน่คะ
หลักๆคือหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราเคยเจอเลยหนึ่งก็คือศัตรูบักพร้าวครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ในช่วงแรกอาจจะมีด้วงมีหนอนหัวดำครับ
ค่ะ
แมลงดำหนาม
ค่ะ
แล้วก็ด้วงแรดนะครับหรือว่าแมงคามบ้านเราครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ด้วงสาคู
ค่ะ
มันก็สิมีเป็นช่วงครับและแล้วก็วิธีการป้องกันเนี่ยก็สิแบ่งไปอีก
จ้ะ
ว่าเราสิแก้ไขแต่แต่ละตัวเนี่ยเราต้องแก้ไขจั่งใดเราเฮ็ดอินทรีย์นะครับแก้ด้วยจุลินทรีย์ที่เรามีก่อนเราต้องหาวิธีแก้อย่างของผมเนี่ยมันเกิดอ่าแมลงหนอนหัวดำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่กินใบบักพร้าวนะครับ
เขาจะมาช่วงใดคะตัวนี้
จะมาช่วงประมาณสักปีแรกๆครับ
อืมค่ะ
มันสิกินเป็นใบนะครับที่มันเกิด
จ้ะ
มันสิกินแพร่ไปเรื่อย
ค่ะ
ตัวนี้นี่ผมบ่ได้ใช้เคมีผมอาจสิใช้แตนเบียนเคยได้ยินบ่ครับแตนเบียน
คือหยัง คือหยังคะ
เป็นแมลงเป็นแตนตัวน้อยๆครับกินกินหนอนบักพร้าวนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ๆ
ตัวนั้นสิเป็นอินทรีย์แมลงฆ่าแมลง
อ๋อ
เฮาก็ซอยตัวนี้นำครับ
คือเอามาเฮ็ดจั่งใดคะ
เฮาไปซื้อแม่พันธุ์มันมาครับ
ค่ะ ๆ
อยู่สวนที่เขาเฮ็ดเป็นเป็นอินทรีย์ครับ
อ๋อ จ้ะ
อ่าอยู่บ้านแพ้วนี่เฮาก็สั่งเขามาเป็นแม่พันธุ์แล้วเอามาเพาะอยู่บ้านครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ๆ
มาเพาะแล้วเขามาปล่อย
ปล่อยในสวน
ปล่อยในสวนครับ
ปล่อยแตนลง ลงในสวน
ครับเดี๋ยวมันสิบินไปหากินเองของมันครับ
อ๋อ
ตัวนี้ในช่วงแรกๆแต่ถามว่าต้นทุนมันก็ใช้เวลาในการเฮ็ด
ค่ะ อ๋อ จ้ะ ๆ แต่ได้ผลแม่นบ่
เฮาก็เลยว่าเฮ็ดอยู่ช่วงหนึ่งครับ
อ๋อ
ดังนั้นนี่คันเรามีกลุ่มหลายๆเรามันถึงจะคุ้มค่าในการ
ใน
เลี้ยงแตนเบียน
อ๋อ
ครับ
ตอนนั้นได้ลองเฮ็ด
ลองเฮ็ดครับเฮ็ด
ได้ ได้ผลบ่คะ
ได้ผลครับได้ผล
อ๋อ
มันก็สิตายไปครับ มันก็สิกินไปนี่บ่มีบ่มีบ่มีศัตรูพืชเลยหนึ่งก็ด้วยการปล่อยแตนเบียนสองก็ด้วยการที่ใช้ชีวพันธุ์ครับ
อืมค่ะ ค่ะ
พวกสารชีวพันธุ์พวกจุลินทรีย์
ค่ะ ค่ะ ๆ ๆ
ที่ฆ่าบ่มีผลกระทบต่อคนนะครับ
ค่ะ ๆ นั่นคือกำจัดไอ้ตัว
หนอนหัวดำครับ
หนอนหัวดำ แล้วด้วงบักพร้าวล่ะคะ
อ่าด้วงบักพร้าวนะครับ ตัวนี้นี่ระบบการจัดการที่ดีที่สุดนี่แม้แต่ไปอ่านงานวิจัยบางคนบอกว่าใส่ลูกเหม็นฉีดเคมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ของเฮาเนี่ยใส่ความขยัน
ค่ะ <chuckles> ใช้ความขยัน <chuckles>
และการระบบนิเวศในสวนนะครับ ที่เห็นเห็นบ่พี่พี่เห็นบ่ที่เฮาได้เปรียบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หญ้าบ่แทบบ่มีเลย
จ้ะ
ผมบ่ได้บ่ได้ตัดเด้
เฮ็ดจั่งใดเอา
เพราะว่าน้ำหมู่นี่คนเลี้ยงงัวหลาย
อ๋อ
พี่เห็นบ่มีหม่องใดเขียวบ่มีหม่องเดียวที่ได้หญ้าก็คือสวนผม
บ่มี นี่เป็นแหล่ง Oasis อยู่นี่ <chuckles>
แม่นครับเขาก็เลยต้องเข้ามาเกี่ยวหญ้าอยู่นี่เบิด
ค่ะ อ๋อ อนุญาตให้พี่น้องเขาเจ้ามาเกี่ยวเอาหญ้า
ครับผมเกี่ยวหญ้าอยู่นี่เบิดครับ
อ๋อ
แล้วก็เฮาก็อินทรีย์ครับ
บ่ ค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกอยู่แล้ว เขาก็เห็นเฮาเฮ็ดมาครับ
ค่ะ
เขาก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเนี่ยเฮาก็เลยแทบบ่ได้ดูแลยาก
บ่ได้จ้างคนงานยาก
เพราะว่าด้วงมันสิอยู่กับพื้นที่ที่มันซุ่มแล้วก็มีพวกอิหยังที่มันซุ่มนะครับ มันเกิดด้วงรกๆครับผม
คือรกว่าซั้นเถาะเออ หม้องรกรก
พวกนี้
จ้ะ
ระบบนิเวศมันเหมาะสมครับที่มันสิเกิดด้วง
จ้ะ แต่นี่สุดยอดการจัดการพี่น้อง
ครับ
บ่ได้จ้างคนมาตัดหญ้า
แม่นครับ
แต่ให้พี่น้องมาเกี่ยวเอาหญ้าไปให้งัว
พี่น้องผมปล่อยเลยครับว่าหญ้ายาวเด้อครับมื้อนี้ผมก็ไปบอกหญ้ามันเริ่มยาวเด้อครับ
<chuckles> เขาเจ้ามาจัดการเองเลย
มาจัดการเองเขาครับ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้
สุดยอดพี่น้องค่ะ
ตัวนี้
จ้ะ
แล้วก็เราก็คอยเบิ่งว่าตัวนี้อ้อด้วงมันเราเห็นเราก็เอาออก แล้วเราก็กำจัดครับผม
ค่ะ ใช้วิธี
อ่าเราก็เอาทรายครับอุดเข้าไปเราเคยใส่ลูกเหม็นนะครับ
จ้ะ
ที่เขาบอกว่าใส่ลูกเหม็นใส่ทุกงา
ค่ะ ๆ อาๆเห็น
ต้นหนึ่งประมาณแปดลูก
ๆ ค่ะ
พอลูกเหม็นมันเบิดกินมันก็มาคือเก่า
อ๋อค่ะ
ดังนั้นนี่บ่สู้เฮาเบิ่งเองแล้วก็จัดรูป
กำจัดเขาเลย
ระบบนิเวศในสวนเฮาให้มันเหมาะ
อืม
ที่มันบ่มักอะครับ
ค่ะ ค่ะ ๆ
คันมันมักแบบใดแบบซุ่มเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดให้มันซุ่มขยะขยะที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาก็ต้องตัดให้มันแปลน
อืมค่ะ ค่ะ
ให้มันมาบ่ได้นะครับ
ค่ะ ๆ
เพราะว่าข้อได้เปรียบเฮาปลูกในภาคอีสานคือมันบ่มีมีแต่อะไรมีแต่ข้าวไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยศัตรูพืชคันเฮากำจัดได้ในรอบเดียว มันก็สิมายากเพราะว่ามันบ่มีแหล่งที่เกิดศัตรูพืชพวกนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่น
คือจะมีแต่ปัญหาช่วงแรก ๆ ที่เราปลูกแค่นั้นแม่นบ่คะ
แม่นครับช่วงแรกๆเฮาเจอเบิดครับ
ค่ะ
แรงดำน้ำพวกนี้ แต่ตอนแรกๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าพอมันระบาดแห้งๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นว่าผมใส่อินทรีย์ทั้งหมดนะครับก่อนสิมาตรวจนี่ผมก็ต้องอาศัยเคมีในช่วงแรกเลย
อืม อืมค่ะ
อย่างแมลงดำน้ำเนี่ย
ค่ะ
บางเทื่อเนี่ยมันมันบ่ตายนะครับอย่างหนอนหัวดำเนี่ยเฮาใส่บีทีนี่ตายเบิดผมก็เลยใส่เคมีอยู่ครับยาฆ่าแมลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาไอ้พวกนี้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้ผลผลิตในปีในหกเดือนแรกครับ
จ้ะ ๆ
เพราะว่าเฮาตรวจเฮาขอ จี เอ พี เห็นบ่ครับ
ค่ะ
เฮาก็ต้องเขาก็เอาดินเฮาไปตรวจว่ามันผ่านบ่ผ่านนะครับ
อืม ค่ะ ๆ
ก็ถือว่า เราก็ต้องพึ่งเคมีในช่วงแรก
ค่ะ
อย่าให้มันเกิดปัญหาหลังจากนั้นมาเราค่อยใส่อินทรีย์ตลอด
อืม ค่ะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าพอเขาใหญ่ขึ้นมาเริ่มเก็บผลผลิต เริ่มเก็บผลผลิตได้นี่
ครับ
คือปัญหาเรื่องด้วงเรื่องหยังก็บ่ค่อยมีแล้วบ่คะ
บ่ค่อยมีครับ บ่ค่อยมีแล้วครับ
อ๋อ จ้ะ
เรายังบ่พ้อเลยเราเห็นบ้าง
จ้ะ
แต่ว่าเราก็บ่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่ามันกินช่วงนี้ครับ
บ่มีแล้วแม่นบ่อืม เขาจะมาช่วงแรกแรกอะ
ครับผมเพราะว่ามันสิหอมไงครับ
อ๋อ ค่ะ
พวกมันออกช่วง
ตื่นเต้นกับดอกมันเนาะ <chuckles> ลางเทื่อเริ่มเริ่มออกดอก <chuckles> เขาอาจจะตื่นเต้นก็ได้
ครับผมแม่นแม่นครับ แม่นครับ ครับ มันก็มีตายอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นนะครับในสวน
จ้ะ จ้ะ
ก็มีบ้าง บ่แม่นว่าได้ผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
นี่คือสุดยอดระบบการจัดการพี่น้องค่ะ
<chuckles>
สำหรับสวนมะพร้าวน้ำหอมแห่งภาคอีสานนะคะ อีกสวนหนึ่งที่ถือว่าการจัดการที่เต็มรูปแบบ แล้วก็การจัดการได้ดีพี่น้อง ทุกอย่างตั้งแต่ระบบการ การศึกษาหาความรู้
ครับผม
ก่อนที่จะลงมือทำจริง
ครับ
เฮ็ดแบบรู้จริงพี่น้องค่ะ แล้วก็ส่งผลต่อยอดสู่การตลาดในรูปแบบที่เราสามารถกำหนดราคาขายเองได้
ได้ครับ
ค่ะ ส่วนพี่น้องอยากจะศึกษาข้อมูลใดๆเพิ่มเติม เพจของโอเคฟาร์ม
ครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเสมอเนาะ
ครับผม
ค่ะ ยินดีให้ความรู้มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้องฮอตที่
ครับ
อ่า ให้ความรู้แบบบ่กักเลยค่ะพี่น้องค่ะ
<chuckles>
คือยินดี
ครับ
ยินดีแบ่งปันเนาะ ใช้เวลา อ่า หลายพอสมควร
ครับ
แต่ก็เพื่อพี่น้องค่ะ
ครับ
อยากให้พี่น้องได้รับความรู้ที่ อ่า สามารถเอาไปลงมือเฮ็ดได้
ครับ
แต่ยังมีอยู่หั่นล่ะ ที่บอกว่าถ้าเกิดเฮ็ดบ่ทันได้อีก
ครับ <chuckles>
<chuckles> เชิญมาที่สวนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะ มาเยี่ยมมายามกันเบิ่งเนาะ
มาเยี่ยมก็ได้ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ก็คือ
จ้ะ
ก็ขอฝากว่าปัญหา
ค่ะ
ที่แบ่งปันความรู้ไปนี่ครับ ก็เกิดจากเบิ่งพ่อกับแม่นี่แหละครับ
ค่ะ
เฮ็ดนามาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นการเป็นหนี้
จ้ะ
การที่เราบางเทื่อหลายหลายคนบอกคันปลูกหลายหลายบักพร้าวมันสิเป็นจั่งใด ผมว่าตลาดมัน มันใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเรามีสิทธิ์ที่ต่อรองราคาได้
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ภาคอีสานหลายหลายคนเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ไปได้ยินภาคอีสาน
ค่ะ ค่ะ
ปลูกบักพร้าวก็สิบ่หอม
ค่ะ
ก็สิบ่มีได้ผลผลิตครับ
ค่ะ
แต่ผมบอกว่ามันสามารถเฮ็ดได้ ให้มาเบิ่งที่สวนก็ได้
ค่ะ
คันบ่เชื่อนะครับว่าก็เป็นพื้นที่นาที่มันแห้งแล้งนี่แหละ
อืม ค่ะ
เราก็สามารถจัดการบริหารจัดการได้
ค่ะ
ครับ ดังนั้นนี่ก็อยากให้มีความตั้งใจบ่แม่นบอก ก็มีป้าคนหนึ่งโทรมาว่าเราเอารถไปเข้าไฟแนนซ์
จ้ะ
สิเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อจะเฮ็ดสวน ผมบอกว่าใจเย็นๆก่อน ต้องมาเรียนรู้
แม่น
มาเรียนรู้ก่อนแล้วก็เข้าใจรูปแบบการเฮ็ดสวนที่ชัดเจน
คือ แม่น ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดเดะ
ครับ
เออ เอารถไปเข้าไฟแนนซ์คือเพิ่นก่อนนะ
ครับผม
แล้วสิเฮ็ดคือเพิ่น คือถ้าเราบ่ทันเข้าใจถ้าเราบ่ทัน
ครับ
บ่ทันมีความรู้แน่นพอพี่น้องคะ อย่าฟ้าวเฮ็ดแบบนั้น
ครับผม ให้เริ่มปลูกก่อนเทื่อละห้าต้น
อ้อ
สิบต้นว่าเราดูแลได้บ่อีหลีบ่
จ้ะ
ปัญหามันเกิดนี่ครับ
จ้ะ
ตอนมันเกิดปัญหาผมนี่เครียดนะครับ
ค่ะ ค่ะๆ
มันต้องเจ๊งแน่นอนเลย เพราะว่าเราบ่รู้ว่า เพราะว่าเราไปอ่านยิ่งอ่านนี่บอกเขาบอกมันจะกินทั้งสวน
ค่ะ ค่ะ ๆ แฮ่งตกใจ
อ่าเราตกใจครับ
ค่ะ
พอเราผ่านมาได้ เราก็เลยสามารถมองกลับไปว่า โอ้ ตอนนั้นเราก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ ดังนั้นนี่ผมก็เลยบอกบ่ได้
จ้ะ
พอมันเกิดปัญหามันก็สิมีแต่รูปแบบเก่าๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันสิเมื่อยแต่สองปีแรก
อืม ค่ะ
ครับ
จ้ะ ก็ให้พี่น้องศึกษาเบิ่งดีๆเนาะก่อนที่จะลงมือเฮ็ดหยังบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็สิเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้อยู่ดอกค่ะพี่น้องแต่เฮ็ดแบบเข้าใจเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ก็ฝากไว้เนาะขอบคุณน้องฮอตได้หลายค่ะมื้อนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ